เปลี่ยนกระดาน Padlet ให้เป็นพื้นที่แสดงผลงานหรือพื้นที่ในการส่งการบ้าน ง่ายๆ เพียงแค่ตั้งค่าไม่กี่ขั้นตอนครับ คลิปวิดีโอนี้อาจไม่เหมาะสำหรับคุณครูที่ใช้ Padlet เป็นประจำนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACHDENT shared นะครับ ในคลิปนี้พาทุกท่านมาเรียนรู้วิธีการแล้วก็ไอเดียง่ายๆ ในการใช้กระดาน Padlet เพื่อเป็นพื้นที่ในการแสดงผลงานของนักเรียน ให้นักเรียนส่งงานนะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรและตั้งค่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะไปเรียนรู้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปเรียนรู้กันเลย โอเคครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ ว่าคลิปนี้ไม่ได้สอนสมัครใช้งาน ไม่ได้สอนการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ใครสนใจอยากสมัครใช้งานหรือว่าเรียนรู้การใช้งานเบื้องต้น หรือว่าไอเดียต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะไปดูคลิปของ TEACHDENT shared ได้นะครับ แต่คลิปนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการที่จะให้นักเรียนเนี่ย นำงานของตนเองมาแสดงผลงานหรือว่ามาส่งเป็นการบ้านนั่นเองนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตอนนี้ผมได้เข้ามาใน Padlet ของตัวเอง 1 อันนะครับ โดยมีชื่อตรงนี้ว่า Knowledge Share อันนี้เป็นฝั่งของคุณครูนะครับ แล้วก็สลับหน้าต่างมาตรงนี้นะครับ เป็นฝั่งของนักเรียน ซึ่งนะครับในฝั่งของนักเรียนเนี่ยตอนนี้ ทุกท่านจะเห็นว่านักเรียนไม่สามารถทำอะไรได้เลย นะครับ ไม่สามารถทำอะไรได้เลย เพียงแค่ ดูอย่างเดียวหรืออ่านอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณครูนะครับ มีการเพิ่มอะไรเข้าไปนะครับ อย่างเช่นผมเพิ่มคำว่าทดสอบนะครับ แล้วก็ ลองนะครับนำ ลิงก์นะครับของเว็บไซต์มาใส่สักนิดหนึ่งนะครับ ผมจะลองเข้าไปที่ YouTube แล้วก็ ลองเลือกนะครับเป็นเพลงมาสักหนึ่งเพลงนะครับ เอาเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ ผมเอาคลิปวิดีโอนี้มานะครับผม แล้ว ก็
Hey guys, this is
นำมาวางนะครับ แล้วกดเผยแพร่ จะขึ้นในลักษณะแบบนี้นะครับ ทีนี้นะครับในฝั่งของนักเรียนนะครับ ก็จะดูได้อย่างเดียวคือไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วถ้าเกิดกดที่จุด3จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นการขยายโพสต์แบบนี้ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่า นะครับ ขึ้นอยู่กับคุณครูนั้นตั้งค่านะครับ ทีนี้ถามว่านะครับ ถ้าเกิดเราอยากให้นักเรียนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วม หรือว่าพิมพ์อะไรลงไปนะครับ อัปโหลดสิ่งต่างๆ ลงไปในกระดาน Padlet ได้ทำอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นผมขอลบอันนี้ออกก่อนนะครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ คุณครูก็จะต้องไปตั้งค่า เพื่อที่จะเปิดให้นักเรียนเนี่ยสามารถที่จะ พิมพ์สิ่งต่างๆ ลงไปได้ หรือว่าอัปโหลดสิ่งที่นักเรียนมีลงไปได้ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์คลิปวิดีโอต่างๆนะครับ ก็กดไปที่ปุ่มแชร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับคุณครูนะครับจะเห็นคำว่าทุกท่านจะเห็นคำว่า แก้ไขความเป็นส่วนตัว แก้ไขความเป็นส่วนตัวกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายอันตรงนี้ ส่วนตัวรหัสผ่านนะครับ อย่างเช่นรหัสผ่านนี้ก็เจ๋งเหมือนกันนะครับ เวลาที่นักเรียนจะเข้ามาถึง Padlet เนี่ย ถ้าเกิดคุณครูเปิดเป็นรหัสผ่านไว้เนี่ย นักเรียนก็จะต้องใส่รหัสผ่านก่อนนะครับ แต่ว่าในที่นี้ผมจะตั้งเป็นความลับ ทีนี้ครับสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถ เข้ามามีบทบาทหรือว่าสามารถพิมพ์นะครับ แทรกสิ่งต่างๆได้อยู่ตรงนี้ครับสิทธิ์ของผู้เยี่ยม อยู่ตรงส่วนสิทธิ์ของผู้เยี่ยมนะครับ ลองกดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ที่ตัวเลือก ก็จะมีตัวเลือก 3 อันนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราเลือกอยู่ก็คือสามารถอ่านได้ นักเรียนจะสามารถดูโพสต์แต่ไม่สามารถโพสต์เพิ่มเติมได้นะครับ อันที่2ครับสามารถเขียนได้นะครับ สามารถดูและเพิ่มโพสต์ได้ แต่ไม่สามารถแก้ไขและอนุมัติโพสต์ของผู้อื่นได้ ปรับแต่งและลบ Padlet หรือเชิญ ผู้ที่ทำงานร่วมกันได้ และอันที่3นะครับ สามารถแก้ไขได้ สามารถดูและเพิ่มโพสต์ แก้ไขและอนุมัติโพสต์ของผู้อื่นได้ แต่ไม่สามารถปรับแต่งและลบ Padlet หรือเชิญผู้อื่นที่ทำงานร่วมกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือกอันที่2ตรงนี้นะครับ พอเลือกเสร็จแล้วก็กดบันทึก โอเคนะครับ ในฝั่งของนักเรียนก็จะกด reload นะครับผม ก็จะเห็นนะครับว่าในฝั่งของนักเรียนเนี่ยตอนนี้นักเรียนไม่ได้เข้าระบบเลยนะครับ แต่ว่ามีปุ่มเครื่องหมายบวกขึ้นมา นั่นหมายถึงว่านักเรียนเนี่ยสามารถที่จะ พิมพ์จะโพสต์นะครับ สิ่งต่างๆลงมาได้ ไม่ว่าจะเป็นการ แสดงผลงานของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นช่องทางในการส่งการบ้านก็ได้ เดี๋ยวเราลองทดลองดูนะครับ เขาบอกว่าดับเบิลคลิกที่ใดก็ได้ ลากไฟล์เข้ามาก็ได้นะครับ กดวางจาก คลิปบอร์ดหรือว่าคลิกที่นี่เพื่อโพสต์นะครับผมจะลองกดดูนะครับ แล้วก็ ลองพิมพ์คำว่านะครับ งาน ของมีนานะครับโอเค แล้วก็หลังจากนั้นผมจะลอง นำลิงก์นะครับ ตรงนี้มาวาง โอเคนะครับนำลิงก์ตรงนี้มาวาง แล้วก็ลองใส่ลิงก์นะครับ กดปุ๊บ ก็จะกดเผยแพร่ตรงนี้ เห็นไหมครับว่าเมื่อนักเรียนมีนะครับ สิ่งต่างๆ นักเรียนก็สามารถที่จะมา ส่งตรงนี้ได้ละ เป็นการแสดงผลงานด้วย ไม่ว่าจะเป็นการอัปโหลดไฟล์ก็ได้ เป็นการอัปโหลดภาพถ่ายก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมจะลอง อัปโหลดนะครับไฟล์เข้ามานะครับ อัปโหลดไฟล์เข้ามาสักอันหนึ่งนะครับ ตรงนี้ กด Open แล้วก็ตั้งชื่อหน่อยนะครับ ส่งงาน แมนยูนะครับ แล้วกดเผยแพร่ ผลงานของนักเรียนก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ นะครับ ผลงานของนักเรียนก็จะเข้ามาในลักษณะแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็ จะทำให้นักเรียนนะครับ ได้มีโอกาสเห็นผลงานของเพื่อนๆด้วย แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็นอันนี้เนี่ยจะเป็นการส่งงานคุณครูเฉยๆ แต่ยังไม่มีปฏิสัมพันธ์กับ โพสต์ของเพื่อนๆได้ แต่ถ้าเกิดอยากให้มีปฏิสัมพันธ์กับโพสต์ของเพื่อนๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็น การกดหัวใจให้กับเพื่อนได้ ทำยังไงไปดูกันต่อครับ วิธีการก็ไม่ยากครับ ถ้าเกิดคุณครูต้องการให้นักเรียนเนี่ยมีการคอมเมนต์แลกเปลี่ยน มี reaction กับโพสต์ของเพื่อนๆเพิ่มเติมเนี่ย คุณครูก็แค่กดไปที่รูปฟันเฟืองนะครับ ที่เขียนว่าปรับแต่งอยู่ setting ตรงนี้กดคลิกหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ จะเห็นคำว่าความคิดเห็นครับ ซึ่งตอนนี้มันถูกปิดอยู่นะครับ มันถูกปิดอยู่ ผมก็จะเปิดขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ การแสดงความรู้สึกเนี่ยนะครับ ตอนนี้ขึ้นว่าเป็นไม่มี เราสามารถนะครับกดเปิดได้ ต้องการให้มีการกดถูกใจไหมนะครับ หรือจะเลือกเป็นโหวต จะเลือกเป็นดาว หรือจะให้คะแนนนะครับ ก็สามารถเลือกได้ อย่างเช่นผมกดตรงนี้นะครับ ทุกท่านสังเกตดูพื้นที่ตรงนี้นะครับ มีพื้นที่ในการแสดงคอมเมนต์ขึ้นมาละเพิ่มความคิดเห็น แล้วก็เป็นรูปหัวใจตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดโหวตก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าอันนี้จะมีปุ่ม dislike ด้วย ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นดาวนะครับ จะมีการจัดอันดับได้ด้วย อย่างเช่นโหวตแล้วก็ แต่ว่าโหวตด้วยดาวนะครับ เป็นการให้คะแนนด้วยดาว แล้วก็อันนี้เป็นการให้คะแนนนะครับเลยนะครับ อันนี้ผมจะขอเลือกเป็นหัวใจก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็ย้อนกลับ หลังจากนั้นกดบันทึกนะครับ โอเค แล้วปิด อันนี้เป็นฝั่งของคุณครูนะครับ ซึ่งสามารถทำได้ทุกอย่างอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูในฝั่งของนักเรียนนะครับ ผมจะขออนุญาต กดเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมานะครับ อีกอันหนึ่ง ผมจะเลือกไปที่หน้าต่างส่วนตัว โอเคครับ ตอนนี้ผมจำลองนะครับ เปิดขึ้นมาอีกอันนึงนะครับ ซึ่งทุกท่านจะเห็นว่าถ้าเกิดผมเปิดขึ้นมาอีกอันนึงเนี่ย คนที่ไม่ใช่เจ้าของโพสต์นั้นๆจะไม่สามารถทำอะไรกับโพสต์นั้นได้นะครับ ไม่สามารถลบได้ แต่ถ้าเกิดเป็นเจ้าของเนี่ยนะครับ สามารถแก้ไข สามารถลบได้นะครับผม อย่างเช่นผมว่าผมกด นะครับหัวใจให้กับผลงานของแมนยูนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ ว่ายอดเยี่ยมมากครับ ยอดเยี่ยมมากเพื่อนนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็กดปึ๊บ แล้วทุกท่านก็จะเห็นว่าไม่เปิดเผยชื่อนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถตั้งค่าได้ว่าจะให้เปิดเผยหรือไม่ให้เปิดเผย ซึ่ง การเปิดเผยก็มีข้อดีอย่างหนึ่ง ส่วนการไม่เปิดเผยก็มีข้อดีอย่างหนึ่งนะครับ คุณครูทุกท่านสามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบเลยนะครับ โอเค อันนี้ผมจะลองโหวตดูนะครับ ชอบมากนะครับ แล้วก็กดปึ๊บ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ คุณครูก็จะเห็นนะครับทั้งหมดตรงนี้ หรือว่านะครับถ้าเกิดมีผลงานไม่มากนะครับ หรือว่าคุณครูมี หัวข้อใดสักหัวข้อหนึ่งมีคลิปสักคลิปหนึ่งให้นักเรียนดูนะครับ มีภาพภาพหนึ่งให้ดู แล้วต้องการจะให้นักเรียนนะครับ มีส่วนร่วมหรือว่าคอมเมนต์เนี่ย ลองเปลี่ยนรูปแบบก็ได้ครับ ลองเปลี่ยนรูปแบบเป็น stream ดู ในกรณีที่มีโพสต์ไม่เยอะนะครับ มีโพสต์ไม่เยอะ ก็จะเห็นชัดขึ้น นะครับ ในลักษณะแบบนี้จะเห็นชัดขึ้น นี่นะครับ ตัวหนังสือก็จะชัดขึ้น ภาพก็จะชัดขึ้นครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ เป็นไอเดียง่ายๆ ที่เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะรู้แล้วแหละ แต่ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับคุณครูหลายๆท่านที่ยังไม่รู้นะครับ ดูคลิปนี้แล้วถ้าเกิด ชอบนะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดไลค์ด้วย แล้วถ้าเกิดเห็นว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ การแบ่งปันทำให้โลกน่าอยู่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน ก่อนจะลาไปนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับ
<laughs>